โอเคหลังจากที่เมื่อกี้นี้เห็นแฟนเล่นกับลูกว่า ซ่อนเล่นซ่อนแอบกันกับทันหน้าก็เลยเกิดอาการอยากเล่นบ้างตอนนี้กำลังล่อลูกเข้ามาในห้องอยู่เดี๋ยวจะวิ่งละ
พ่ออยู่ไหน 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 เอ้า พ่ออยู่ไหนคะ พ่อหนูอยู่ไหน หืม หยอกส่งเสียงหน่อย เอ้า อยู่ไหนคะ ไหนพ่ออยู่ไหน
ล่าสุดแอบอยู่ในนี้ ลูกไม่เห็น แกล้งแกล้งแกล้ง
อ๋อเข้าไปดูในห้อง มีไหม พ่อส่งเสียงใหม่
ธนาธนาเอ้ยลูก นะ
พ่ออ๋องเขางงอ่ะ แม่ชี้ให้อยู่นู่น โอ้ยพ่ออ๋องไม่เอาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไหนพ่ออยู่ไหน
ธนา ไหนอะลูก ไหนคะ ธนา
ไหนไปหาพ่อสิให้พ่ออุ้มเรา
อัมบลัมบัลัมบัลัมบัลัม
ไหนพ่ออยู่ไหน
ไหนอะลูก ไหนนะ เอ๊ะ
เอ๊ะ มันเป็นคนตลกนะ
ดูหน้าดูนะ ดีใจหาพ่อจะเย้
เย้ จุ๊บจุ๊บพ่อก่อน จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บหนูจุ๊บจุ๊บหนู